มีผลบังคับใช้แล้ว พระราชกฤษฎีกาลดภาษีประจำปี แท็กซี่ สามล้อ วินมอเตอร์ไซค์ เหลือ 10% นาน 1 ปี สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้มีข่าวดีมาประชาสัมพันธ์กันนะครับ เนื่องจากว่าพระราชกฤษฎีกาลดภาษีประจำปีสำหรับรถแท็กซี่ สามล้อ วินมอเตอร์ไซค์ เขาลดเหลือเพียง 10% นาน 1 ปีนะครับ มาในเรื่องนี้เนี่ยในราชกิจจานุเบกษาได้ประกาศเผยแพร่พระราชกฤษฎีกาดังกล่าวนะครับ โดยรถยนต์ที่จะได้รับประโยชน์นะครับ ก็ได้แก่รถยนต์รับจ้าง รถจักรยานยนต์สาธารณะที่ครบกำหนดเสียภาษีประจำปี ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2565 ไปจนถึง 30 กันยายน 2566 นะครับ โดยเขาจะลดลงร้อยละ 90 ก็หมายความว่าลดร้อยละ 90 เราก็จะเสียเพียง 10% แล้วก็มีผลบังคับใช้ตั้งแต่ 9 พฤศจิกายน 65 เป็นต้นไป ยกตัวอย่างเช่น รถแท็กซี่น้ำหนักรถยนต์ 1,300 กิโลกรัม เดิมจัดเก็บภาษี 685 บาท ลดเหลือ 68 บาท 50 สตางค์รถแท็กซี่น้ำหนัก 2,000 กิโลกรัม เดิมจัดเก็บภาษี 1,060 บาท ลดเหลือ 106 บาทต่อคัน รถ 3 ล้อรับจ้างเดิมจัดเก็บภาษี 185 บาท ลดเหลือ 18 บาท 50 สตางค์ต่อคัน รถจักรยานยนต์สาธารณะ เดิมจัดเก็บภาษี 100 บาท ลดเหลือ 10 บาทต่อคันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในพระราชกฤษฎีกาลดภาษีประจำปีพุทธศักราช 2565 สำหรับรถยนต์ รถยนต์รับจ้าง รถจักรยานยนต์สาธารณะ ที่ครบกำหนดเสียภาษีระหว่าง 1 ตุลาคม 65 ไปจนถึง 30 กันยายน 66 นะครับ ก็จะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ 9 พฤศจิกายน 65 เป็นต้นไปนะครับ